รายงานสรุปผลการทำกิจกรรม เพื่อขอรับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านช่องยางชุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ผลการทำกิจกรรม กิจกรรมที่ 1 สมุดบันทึกตัวเลข นักเรียนสามารถบอกจำนวนของส่วนต่างๆ ในร่างกายของตนเอง สามารถนับจำนวนส่วนต่างๆ ในร่างกายได้ สามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ได้ กิจกรรมที่ 2 ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด นักเรียนสามารถออกแบบภาพวาด โดยไม่ยกมือ และไม่มีจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดได้ กิจกรรมที่ 3 กล่องเขย่า นักเรียนสามารถออกแบบชุดการทดลองกล่องเขย่าได้ สามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ สามารถนับการกระจายของจำนวน สามารถอธิบายวิธีการกระจายของจำนวนได้ กิจกรรมที่ 4 กระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของมากมาย นักเรียนสามารถออกแบบอธิบายวิธีการนับจำนวน สามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ได้ กิจกรรมที่ 5 ลูกข่างมหัศจรรย์ นักเรียนสามารถออกแบบลูกข่าง นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการสร้างลูกข่าง สามารถอธิบายวิธีการนับจำนวน สามารถหาแบบรูปทางคณิตศาสตร์ได้ กิจกรรมที่ 6 สร้างอาคารตามแบบแปลน นักเรียนสามารถออกแบบ อธิบายวิธีการสร้างอาคารตามแบบแปลนได้ กิจกรรมที่ 7 นักสืบตัวเลข นักเรียนสามารถนับจำนวนสิ่งต่างๆ สามารถกำหนดเกณฑ์ในการจัดกลุ่มและจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ สามารถสร้างโจทย์การบวกลบจำนวนทางคณิตศาสตร์ และสามารถอธิบายวิธีการนับจำนวนได้ กิจกรรมที่ 8 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนสามารถบอกลักษณะของสี่เหลี่ยมแบบต่างๆ และสามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมแบบต่างๆ ได้ กิจกรรมที่ 9 เท่ากันหรือไม่เท่ากัน นักเรียนสามารถออกแบบการสร้างหอคอยได้ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความเท่ากันไม่เท่ากัน และสามารถหาผลรวมของข้อมูลได้